โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ทำมาเพื่อสอนทุกๆคนนะครับว่าจะใช้ Roblox Studio พื้นฐานยังไงบ้างนะครับ ถ้าพูดผิดยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับผมไปดูกันเลย
ก่อนจะไปเริ่มคลิปหลักกันนะครับ ก็มาอัดใหม่นะครับผมเพราะว่าลืมสอนนี้ด้วยนะครับอันแรกที่คุณเข้ามาคุณก็จะผมจะสอนพวก movement ก่อนนะครับผมการขยับมุมกล้องนะครับอันแรกคุณก็ กดเมาส์ขวาเพื่อเป็นการขยับมุมกล้องนะครับผม เมาส์ขวานะครับ ต่อมาการไอ direction ในการ move นะครับ ก็คือกด W ไปข้างหน้านะครับผมตามมุมกล้องนะครับ ตามมุมกล้องที่มองอยู่ ส่วน S ไปด้านหลังก็ตามมุมกล้องเหมือนกันครับ ส่วน A ซ้าย D ขวานะครับผม แล้วก็กดตัว Q ลงนะครับ กดตัว E ขึ้น นี่ แล้วถ้าเกิดคุณคิดว่ามันเร็วไปนะ คุณกด Shift ได้นะครับ กด Shift มันก็จะช้าลง คุณสามารถ กดไปที่ไฟล์ แล้วก็กดไปที่ Studio Setting ได้นะครับ ก็จะมีอะไรต่างๆให้เซตตรงนี้นะครับ มี Camera Speed Pan Speed Shift Speed Scroll Speed blah blah นะครับ คุณสามารถมาปรับตรงนี้ได้นะครับผม ตรงนี้ก็มีอะไรให้ดูทำเยอะแยะเลยนะครับ มีทั้งทำไฟล์ใหม่ Open from File เราจะเอาไฟล์เข้ามาเปิดในนี้ หรือจะเปิดใน Roblox อะไรประมาณนี้โค้ชแทนก็จะก็ปิดนะครับ ปิดปิดโปรแกรมนั่นแหละ Save to file ก็เตรียมตัวครับ save เป็นไฟล์นะครับแล้วก็ save file as ก็เป็น save as ที่เป็นไฟล์นะครับ ส่วน save Roblox Studio ก็คือ save ใน Roblox นะครับผม save ในเซิร์ฟเวอร์ Roblox Save ก็เหมือนกัน Public คือ การที่เปิดเผยหรือแบบเพื่อเกิด คุณเซฟ Roblox ปกติมันจะเป็นแค่เซฟเฉยๆครับ เข้าไปในเกมมันยังไม่เปลี่ยนอะไรเลย มันจะเหมือนเดิม แต่ถ้าเกิดคุณ Public มันก็จะเปลี่ยนตามที่คุณเซฟเอาไว้ครับ ประมาณนี้ ส่วน Advanced Advanced คืออะไร อันนี้คือพวกไอ้ plugin blah blah พวก Auto Save หรือพวกนี้นะครับแต่เพิ่งไปยุ่งเลยนะครับผม Game Setting Game Setting คืออะไร Game Setting ก็นะครับ เดี๋ยวจะมีสอนอยู่แล้วในอนาคตนะดูไปเรื่อยๆส่วน Studio Setting ก็ดูนะครับ Beta Feature คืออะไร Beta Feature คือพวกฟีเจอร์ที่ยังไม่ได้เอามาใน Roblox เต็มตัวนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นรุ่น Beta อยู่อาจจะมีบั๊กเยอะนะครับผม เพราะมันกำลังยังพัฒนาอยู่นะครับ ส่วน Online Help Online Help คืออะไร Online Help คือคือ Dev for อ่าไม่ใช่ครับ Creator Document นะครับผม ส่วน About Roblox Studio About Roblox Studio ก็นี่นะครับผมก็หมดไปเท่านี้แล้วนะครับแล้ววันนี้ผมจะมาสอนเบื้องต้นในการใช้ Roblox Studio นะครับผมสอนแบบ ที่ไม่ต้องเขียนสคริปต์ก่อนนะครับผมเพราะว่าจะเป็นการสอนเบื้องต้นให้รู้จักเกี่ยวกับเครื่องมือใน Roblox Studio ให้คุ้นชินก่อนนะครับผมผมจะสอนแบบรวบรัดให้เร็วและเข้าใจง่ายที่สุดนะครับผมอย่างแรกเลยตอนที่คุณเข้ามาก็วันหนึ่งนะครับขอเปิดไมค์ก่อน
โอเคนะครับ อันนี้คือตอนกำลังเปิดแอปนะครับ หน้าต่างนี้ขึ้นมาก็ปิดไปเลยนะครับ อันนี้ก็กดไปที่ new นะครับ อันนี้คือสร้างใหม่ อันนี้คือ my game ก็คือเกมไอ้ map ที่คุณทำมาไว้นะครับผม อันนี้คือ group game ก็คือ map ที่คุณทำไว้ในกลุ่มนะครับ กลุ่มคืออะไร นี่เดี๋ยวครับให้ดูนะครับ กลุ่มคือไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ เป็นกลุ่มนะครับ ตรงนี้สมมติว่าเป็นกลุ่มของผมนะครับ นี่ก็จะมีเกมนี้อยู่นะครับ มีเกมนี้อยู่นะครับ นี่นะครับผม เจ้าตัวเกมนี้อยู่อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นกลุ่มเกมนะครับ ส่วน Share with me คืออะไร Share with me คือให้เพื่อนไอ้ invite เราเข้าไปโดยที่ไม่ได้ผ่านกลุ่มนะครับ ก็จะมีหลาย map อยู่เลยนะครับผม โอเค ต่อมาเราตัดมามาที่ Recent นะครับผม Recent คือ map ล่าสุดที่คุณเพิ่งคุณเพิ่งกดเข้าไปทำนะครับผม ส่วน Archive นี่คือคล้ายกับกล่องนะครับ ที่เวลาเราไม่อยากใช้แบบนี้หรือโอ้อยากเก็บเอาไว้อะแบบแต่ไม่อยาก delete ทิ้งก็กดไปอันนี้นะครับ แล้วกดไปที่ Archive นะครับ มันก็จะไปอยู่ใน ในแบบทำไมมันไม่ไปอยู่ เดี๋ยว นี่นะครับผมมันก็จะไปอยู่ในนี้นะครับ เวลาเราอยากจะเอาคืนเข้าไปก็กดนี่นะครับ restore นะครับ โอเค อันนี้ก็คือกรุ๊ปเกมที่เป็น archive เหมือนกันนะครับผม โอเค ต่อมาเราจะมาที่อันนี้กันเลยแล้วกันโอเค เราจะมากดไอ้ base plant อันนี้นะครับผม อันนี้ classic base plant มันจะมีให้เลือกทั้งหมดนะครับ มี blueprint มี มี template ให้คุณเลือกเยอะแยะเลยนะครับ ทั้งเป็น Flat Terraria Racing เอาเป็นว่าพวกคุณไปดูกันเอาเองแล้วกันนะครับผมโอเคเราจะไปที่ base plant กันเลยนะครับ base plant อาจจะออกเสียงผิดนะครับ เพราะผมไม่ได้ท่องเรื่องการออกเสียงอังกฤษอยู่แล้วนะครับ โอเค ปกติหน้าต่างเข้ามาก็จะประมาณนี้นะครับผม แบบประมาณนี้เลยนะครับ ผมปรับให้มันดูเหมือนเดิมแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ปุ่มหน้า home หน้า home คืออะไร อันนี้คืออะไรนะครับผม อย่างแรกคือ place copy cut duplicate พวกนี้คุณคงรู้อยู่แล้วนะครับ place คือการวางไอ้ที่เรา copy เอามาแล้วนะครับผม อย่างเช่นอะไรนี่ copy place เห็นไหมครับ มันก็จะ copy ออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ส่วน cut คืออะไร cut ก็คือตัดแล้วก็วาง ส่วน duplicate duplicate คืออะไร duplicate ก็คือการ dupe ของในที่ที่เดิมแล้วก็แต่ว่ามีจำนวนเพิ่มขึ้นนะครับ duplicate ประมาณนี้นะครับ ส่วน select scale move rotate นะครับ ก็ select ก็คือจับไอ้พวกนี้หรือกดคลิกได้เลยนะครับผม ส่วน move ก็คือขยับนะครับผม ขยับพวกสิ่งของหรืออะไรในเกมนะครับ แล้วก็ scale ก็คือการขยายนะครับผม แล้วก็จะมี rotate ที่คอยปรับหมุนอย่างนี้นะครับ ส่วนเจ้าตัวที่เอาไว้คอย setting ตัวนี้อีกทีก็คือหน้าเจ้าตัวนี้นะครับผม อันนี้เป็น snap to grid นะครับ คือเราสามารถปรับ rotate ให้มันปรับได้แค่ ห้า องศานะครับผม หรือจะ move ได้แค่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ห้า สตุดนะครับผม หรือไม่ก็ปรับเป็น หนึ่ง ได้นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยกระตุกกระตุกหน่อย คุณจะปรับตรงนี้ได้เลยนะครับผม หรือจะไม่ชอบก็ติ๊กออกได้นะครับ โอเค เรากลับมาหน้านี้นะครับ อันนี้คืออะไร อันนี้คือ geometric มันจะคล้ายๆกับการที่คุณสามารถขยับได้ประมาณแบบใจชอบเลยนะครับผม ส่วนฟิสิกส์ก็คือตามฟิสิกส์เลยครับ ขยับตามฟิสิกส์ บางอันถ้าเกิดคุณไป แข็งเอาไว้คุณก็จะขยับไม่ได้นะครับผมเป็นตามฟิสิกส์นะครับ ส่วน Surface กับ Collision นี่คืออะไร Collision คือปกติแล้วนะครับผมถ้าเกิดคุณปิดเอาไว้มันจะสามารถเข้าไปอย่างนี้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณเปิดคุณก็จะติดอย่างนี้นะครับ เข้าไปไม่ได้นะครับผมส่วน Join Face คืออะไร Join Face ก็คือนี่นะครับ คุณจะจิบติดกันอย่างนี้ แล้วคุณก็จะมีเวทติดกันนะครับผม พอเข้าไปในเกมมันก็จะติดกันนะครับ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างอะไรให้ดูนะครับผมพูดว่าผมจะเอา Join Face ก็คือมีเวทติดกันนะครับผมแล้วผมเอาเจ้าตัวนี้ไปติดกับอันนี้ Join Face นะครับ นี่แปะนี่เลย พอเข้าไปในเกมมันก็จะติดกันนะครับเดี๋ยวดูนี่นะครับ มันติดกันนะครับผม พอเวลา move หรือขยับอะไรพวกนี้ เอาเป็นว่าช่างมันนี่นะครับ มันจะติดกันนะครับผม พอเวลาเรา move เออช่างมันเถอะ โอเคแปลว่ามันเอาเป็นว่ามันติดกันนะครับผม มาคืออันนี้คือเป็น Terraria นะครับ ก็ transfer select fill fill นี่คือเติมครับผมคล้ายๆกับเติมน้ำหรืออะไรพวกนี้นะครับผม นี่ผมจะเอาออกก่อนนะครับ ส่วน transfer คืออะไร อันนี้ select คืออะไร select ก็คือกดนี่ได้เลยนะครับผม อันนี้คือ Terraria นะครับ ตามนี้จะมีบอกนะครับผม transfer ก็สมมุติว่าคุณ fill fill เจ้าตรงนี้ไว้นะครับดูนะครับ นี่ fill ไว้ คุณอยากจะย้ายพื้นที่ก็กด transfer แล้วก็ย้ายได้นะครับอย่างนี้นะครับ ส่วน draw draw คืออะไร เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะครับก็คือการวาดเพิ่มขนาดหรือให้มันใหญ่ขึ้นประมาณนี้นะครับโอเค แล้วก็ sculpt คืออะไรคล้ายๆกับทำเนินเล็กๆนะครับผม แล้วก็ smooth smooth ก็คือการทำให้เรียบนะครับผม ให้มันตามระดับกันนะครับ ไม่ให้มันดูเกยกันจนผิดธรรมชาตินะครับผม ส่วน flat flat ก็คือการลบพื้นที่ลงนะนี่ประมาณนี้นะครับ ส่วน paint paint คืออะไร paint คือการทาสีใหม่ สมมุติว่า เอ้ย ไอ้พระไอ้ Terraria ตรงนี้นี่อยากให้เป็นพระหญ้าแต่ไม่อยากลบทำใหม่ เอ้ยอยากให้เป็น ground แต่ไม่อยากลบทำใหม่นะครับ ก็นี่เลยนะครับ paint ลงไปเลย ส่วน sea level ก็เป็นระดับทะเลนะครับผม ถ้าเกิดเรา create ก็จะก็รู้ๆกันอยู่สร้างน้ำนะครับโอเคนะครับผม ส่วนนี้คืออะไร generate ก็คือเป็น biome ขึ้นมานะครับ แต่ผมมาขอไม่กดนะครับ มัน lag ส่วน import ก็คืออะไรวะ ก็คล้ายกับการใช้รูปภาพมาทำเพื่อเป็น Terraria นะครับคล้ายๆกับ เอ ไอ สร้างรูปภาพมั้งนะครับ ผมไม่เคยใช้เจ้าตัว Terraria บ่อยไม่เป็นไรผมอาจจะพูดผิดก็ได้นะครับ ส่วนดูยูอันนี้คือการเคลียร์นะครับ สมมติว่าคุณสร้าง Terraria ไว้หมดแล้วแต่โอ้ยมันเละว่ะอยากลบใหม่ก็กดเคลียร์นี้นะครับ มันจะหายหมดเลย ส่วนต่อมาเจ้า toolbox ตัวนี้ก็คือไอ้เจ้าด้านซ้ายตัวนี้นะครับ คือพื้นที่ที่คุณจะกดได้ทั้งตัว inventory Market Creator Store นะครับผมกับ Recent ที่คุณเคยใช้นะครับผมกับ Creation คุณที่คุณสร้างเอาไว้อะไรประมาณนี้นะครับ หยิบออกมาใช้ได้เลย หรือจะไปเอาของคนที่เขาสร้างเอาไว้เพื่อหยิบออกมากด spawn อย่างนี้นะครับผมอะไรพวกนี้นะครับ ก็หยิบจากตรงนี้ได้เลย ต่อมาคือ part เราสามารถเสก part ได้นะครับผมเสกตัวบล็อกสี่เหลี่ยมผืนผ้าเจ้าตัวนี้ออกมานะครับ หรือคุณจะเสกเจ้าตัวอื่นก็ได้นะครับ มีให้เลือกทั้งไฟวิดวิดมั้งเอาเอาเอาเสียงไม่ถูกนะครับ with corner with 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 อันนี้ก็ Cylinder นะครับผม Cylinder ก็เป็นทรงกระกระบอกนะครับ ส่วน ยู ไอ ยู ไอ คืออะไร ยู ไอ คือไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ ต้องมาใช้กับ Starter จี ยู ไอ นะครับผม โดยการกดคลิกไปที่นี้คือ Screen จี ยู ไอ หรือก็คือตัว main หลักนะครับ ที่จะคอยเก็บเจ้าพวก Frame Scrolling Frame Text Leader Label หรือ Text Button Text Box Image หรือ Image Label นะครับ เราก็เสกเข้ามาเลยนะครับ นี่ก็จะมีเสกก็เจ้าพวกนี้นู่นๆๆๆๆนะครับผม เดี๋ยวเราค่อยมาสอนกันอีกทีที่หลังนะครับผม ส่วน Import ทรี ดี คืออะไร Import ทรี ดี คือการเอาตัวโมเดลที่คุณเคยเอ้ยคุณมีนะครับ เป็นพวกไฟล์ โอ บี เจ เอฟ บี เอ็กซ์ อะไรต่างๆนะครับ นี่นะจะมีบอกอยู่ใช้ไฟล์อะไรบ้าง เอามาใส่ในนี้แล้วก็จะเข้ามาในเกมนะครับผม เป็นพวกไฟล์ สาม ดี ที่คุณทำใน Blender หรือโปรแกรม สาม ดี อื่นๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนี้ของผมนะครับ ก็จะเป็นดาบกรรไกรนะครับ ประมาณนี้ ส่วน Material Material คืออะไร Material คือการที่ทำให้เจ้าพวกไอ้ part ตัวนี้นะครับผม เปลี่ยนเป็น Material ชนิดอื่นนะครับ คุณสามารถเอ่อ add add Material ได้ที่ Material Service นะครับ โดยการสร้าง Material ขึ้นเองแล้วก็เอามาแทนที่เจ้าพวกนี้ได้หรือจะทำใหม่ก็ได้นะครับผม โอเค ผมจะลองเปลี่ยนเป็นเจ้า glass ไม่ก็เออไม่เห็นเห็นไม่ชัด เอาเป็น เอาเป็น brick แล้วกันนะ brick โอเคนะครับผมเปลี่ยนเป็น brick นะครับผม แล้วต่อมา color color คือการเปลี่ยนสี อันนี้คือ brick color brick เอ้ย brick color นะครับผม brick color ก็เป็นแม่สีที่มันมีชื่อให้เราเลือกเยอะนะครับผม แต่ว่าจะสอนแค่ว่านี่คือ brick color นะครับคุณสามารถเลือกสีดำ สีแดง สีเขียวตามคุณตามใจชอบคุณเลยนะครับผม โอเค ต่อมา group group คืออะไร group ก็คือการทำให้เจ้าเจ้าตัวนี้ไปอยู่ใน group group คือหน้าตาแบบนี้นะครับผม จะเป็นสมมติว่าคุณสร้างโมเดลมาเยอะๆเนี่ยแบบสร้างโมเดลแบบโอ้เยอะมากเลยอ่ะ แล้วคุณขี้เกียจมานั่งจับย้ายทีละตัวให้มันเหมือนกัน คุณก็กรุ๊ปลงไปเลยครับ แล้วก็จับลากทีเดียวอะไรประมาณนี้นะครับผม หรือถ้าเกิดคุณโอ้อยากให้มันอยู่ในโมเดลเดียวกันนะแต่ว่าอยากให้มันขยับไปทีละชิ้นก็ จับเป็นโฟลเดอร์นะครับผม เป็นโฟลเดอร์ก็จะขยับได้แต่แถมอยู่ในตัว parent ตัวนี้ด้วยนะครับผม ก็เวลาลบก็ลบได้หมดเลยอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนล็อกล็อกคืออะไร ล็อกก็คือ ล็อก part ครับ ล็อกเจ้าตัวนี้นะครับ ทำให้เรากดคลิกไม่ได้นะครับผม เช่นยกตัวอย่างนะครับผมผมกดคลิกอะกดคลิกไม่ได้เลยอะเพราะว่ามันล็อกอยู่นะครับ เราก็มันจะมีผลดีตรงที่เวลาเราทำเจ้าตัวนี้นะครับสมมติว่าไอ้ตัวนี้คุณอยากทำเป็นอยากทำเป็นพื้นแบบโอ้อยากทำเป็นพื้น map อะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าเวลาคุณจับไอเนี้ยแล้วเวลาคุณไป select หรืออะไรพวกเนี้ยแบบสมมติว่านี่คือพื้น map นะครับ เวลาคุณจับอันเนี้ยแล้วคุณจะ select อ่ะเอ้ามันไปโดนด้านหลังนะทำไงดีก็ล็อกเอาไว้ครับ นี่ล็อกเอาไว้ คุณก็จะแบบว่าชิลครับผม ไปหนึ่งผมไปเปิด unlock อันนี้ คุณก็จะชิลนะครับล็อก select แค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับผมโอเค อันนี้คือล็อกนะครับ ล็อกมีอะไรบ้าง อันนี้ unlock กับ lock all นะครับผมก็ unlock all เลยแล้วกันนะผมไม่ค่อยชอบตัวนี้เท่าไหร่ ส่วน unsure unsure คืออะไร คือปกติแล้วเกมนี้จะเป็นมีฟิสิกส์นะครับผมเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างครับ ถ้าเกิดผมไม่ unsure นะครับ อันนี้คือยังไม่ unsure นะ หล่นลงไปแล้วนะครับ อันนี้คือฟิสิกส์นะครับผม คุณจะทำให้มันหล่นลงไปอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณไม่อยากโอ้ไม่อยากให้มันหล่นเลยอะทำไงดี ก็กด unsure ตัวนี้ไว้นะครับ แล้วกด run นี่นะครับ มันก็จะอยู่บนฟ้าแล้วนะครับผม ส่วนไอ้เจ้าตัวนี้คืออะไรที่ผมกดบ่อยๆนะก็น่าจะรู้อยู่แล้วผมกดบ่อย อันนี้คือตัว test นะครับผม มี run สามแบบนะครับ run here play here คือคุณจะตัวละคร player ของคุณเนี่ยจะ spawn ตรงที่กล้องของคุณอยู่เลยนะครับ ส่วน play ปกติก็จะ spawn ตรงตรงนี้ หรือไม่ก็ spawn ถ้าเกิดคุณไม่ได้สร้างตรงนี้คุณก็จะ spawn ที่ position ที่ศูนย์นะครับผมประมาณนั้น vector ศูนย์ศูนย์นะครับ ส่วน run อันนี้คืออะไร run คือ run แค่เฉพาะเซิร์ฟเวอร์นะครับผม client จะไม่โผล่มานะครับ นี่ประมาณนี้จะมองเป็นมุมกล้องของตัวเราเลยประมาณนี้นะครับ แล้วก็สมมติผม play นะครับ อันนี้คืออะไรไออันนี้คือ stop คือ client เปลี่ยนเป็น อันนี้คือเปลี่ยนตัวเราแบบจากเห็น client โอ้ยอยากจะไปอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ด้วยเหมือนกัน กดนี้ก็จะไปเซิร์ฟเวอร์นะครับผม ส่วน resume resume ก็จะไว้สำหรับ resume ก็จะเป็นไปต่อนะครับ ไปลงภาษาไทยผมไม่เคยใช้ ผมใช้ไม่เป็นเลยประมาณครับ game setting game setting คืออะไรก็ เออแม่งเลยเดี๋ยวจะบอกก็ได้ว่าก็เป็น for my content มันต้องสร้างเป็นตัวเกมก่อนนะถึงจะทำปรับ setting อะไรพวกนี้ได้ อันนี้คืออะไรเดี๋ยวผมจะบอกต่อนะ อันนี้คือ name ชื่อชื่อ map ของคุณนะครับผม ส่วน description คือก็ไอ้เจ้าด้านใต้ตัว map ที่คอยอธิบายกับ map ไม่ก็ใส่อะไรลงไปก็ได้นะครับผม ส่วน creator ก็คือคุณจะสร้างโดยคุณเองหรือกลุ่มเอหรือกลุ่มกลุ่มผม อย่างเช่นกลุ่มผมนะครับ หรือกลุ่มอื่นๆอะไรประมาณนี้นะครับผมสร้างโดยกลุ่มหรืออะไรพวกนี้ ส่วน gen ก็คือเจ gen ผมอาจจะออกผิด gen นะครับผมผมอาจจะออกเสียงผิดนะ ก็คือพวกหมวดหมู่นะครับ มีอะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่ามันไม่รู้สิไม่ค่อยจำเป็นมันกดหาหมวดหมู่ไม่ได้นะครับใน Roblox ผมอาจจะหาไม่เจอนะครับ ส่วน device คืออะไร device ก็ เป็นผู้อุปกรณ์ที่สามารถเล่นแบบของคุณได้นะครับ มี วี อาร์ แท็บเล็ต phone คอนโซล คอมพิวเตอร์ หรืออันนี้นะครับผม ผมก็จะติ๊กแค่สองอันนี้นะครับ ส่วน Team Create Team Create ก็คือการที่ทำให้เพื่อนของคุณเข้ามาได้ด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณติ๊กออก คุณก็จะไม่มีเพื่อนเข้ามานะ แต่ผมแนะนำให้คุณติ๊กเอาไว้นะครับ เพราะว่ามันจะมี auto save ให้ด้วยนะครับผม หิวข้าวแล้วเดี๋ยวมาเอาเป็นว่าโอเคมาต่อกันเลยนะครับ ส่วนเจ้าตัว Team Test ก็คือการที่จะคุณจะสามารถเล่นกับเล่นกับคู่หูของคุณหรือ buddy ที่ตอนทำเกมของคุณก็สามารถถ้าเกิดคุณมีเพื่อนนะครับ คุณก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้ใน Roblox Studio นะครับ โดยการผ่านตัว Team Test นะครับผมจะเป็นเล่นด้วยกันในนั้นเลยนะครับ ต่อมาเจ้าตัวโมเดลนะครับผมโมเดลก็จะมีหน้าต่างอะไรคล้ายๆกับไออันที่แล้วนะครับ แต่คล้ายๆกับไอ tool อันที่แล้วนะครับผมแต่มีอะไรเพิ่มมานั่นก็คือ transform นะครับ transform ก็คือการมีไอเจ้าทุกอย่างนี้รวมกันอยู่ในอันเดียวนะครับผมนี่เลยนะครับ ผมก็ว่ามันก็เจ๋งไม่ค่อยถนัดกับการที่ต้องไปเลือกตัวนี้หรือปรับ rotate หรืออะไรพวกนี้ไม่ค่อยถนัดก็ ลองใช้เจ้าตัวนี้ก่อนก็ได้ครับ อาจจะถูกใจคุณเพราะมันมีบอกทุกอย่าง rotate ตึ๊ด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 อะไรนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็จะมีฟึบฟึบฟึบด้านล่างก็ฟึบฟึบฟึบตารางบอกอีกความร้อนระดับสูงอะไรไงโอ้วัน edit pivot pivot ผมอาจจะพูดไม่ถูก pivot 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 นะครับผมคืออะไรคือจุดศูนย์กลางที่เวลาคุณจะ move rotate ไอ้ scale อะไรพวกเนี้ยมันจะไป center ตรงไหนนะครับผมสมมติว่าผมขยับมาตรงนี้ขยับได้นะครับผมส่วนไอ้ไอ้แล้วก็ถ้าเกิดคุณอยากให้มันแบบเป็นไปตามจุดต่างๆที่คุณต้องการแบบเป๊ะๆก็ใช้ snap นะครับผมจะเป็นตัวไปตรงนี้หรือจะไปตรงมุมนี้ให้มันเป๊ะๆนะครับผมจะได้ไม่ต้องเลื่อนให้มันผิดตำแหน่งนิดนึงแต่ผมจะลอง test ดูนะครับหรือว่าผมเลื่อนไปตรงนี้ ผม rotate นะครับผมก็จะ rotate จากตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับผมส่วน e l e t u n นะครับผมมันก็คือก็คือแบบเวลาคุณจัดเรียงอุปกรณ์โอ้ยโอ้ยมือสั่นมือสั่น อย่างนี้นะครับผมแล้วมันไม่เท่ากันนะครับ คุณก็สามารถทำให้มันซอกเข้ากันเอ้ยเท่ากันได้นะครับผมผมจะปรับตรงนี้เป็น center นะครับผมปรับแกน Z นะครับผมฟึบ ปรับเป็นแกน X นะครับผมประมาณนี้นะครับโอเคมันจะอันนี้นะครับผมแต่ถ้าเกิดปรับเป็นแกน Z จะอยู่ตรงนี้นะครับส่วนแกน Y คืออะไรแกน Y ก็จะอยู่ระนาบเดียวกันอย่างนี้นะครับ จะปรับเป็นแกน X นะครับปุ๊บนี่ก็จะเป็นเรียงกันตรงอย่างนี้นะครับผมโอเค ส่วน Union Intersect กับ Negate แล้วก็ Separate นะครับผมการ Union Intersect คืออะไรคืออะไร Intersect คือจุดไอส่วนตรงกลางตรงนี้นะครับเหลือเอาไว้ส่วน Union คืออะไรคือการอยู่ด้วยไอหมดกันด้วยกันหมดเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับสองอันนี้นะครับผมตัวนี้ intersect เข้าไปก็จะได้แค่ ได้แค่ส่วนนี้นะครับ ส่วนอันนี้ถ้าเกิดคุณ union ก็จะกลายเป็นอันเดียวกันหมดเลยนะครับผมแม่งอันเดียวกันหมดเลย ส่วนถ้าเกิดคุณอยากจะเอามันกลับมานอกจากถ้าเกิดคุณไม่สามารถ Control Z ได้แล้ว คุณก็สามารถปรับเป็นที่ separate นะครับผมก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับผมส่วนไอ้ negate negate คืออะไรครับผม negate นะครับผมก็คือการที่กดเอาไว้นะครับ กดไปมันจะเป็นภาพอย่างนี้นะครับแล้วกดคลิกอันนี้นะครับผมแล้วก็กด union มันคือการทำเป็นรูอย่างนี้นะครับผมให้มันเป็น รูแบบนี้ ส่วนนี้คืออะไรคือเจ้าสิ่งต่างๆที่เว้นว่า มันคืออุปกรณ์ที่เอาไว้ใช้ sync อะไรสักอย่างนะครับมันเอาไว้เป็นอุปกรณ์ทางฟิสิกส์หรือ sync อะไรพวกนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะ คอยสอนที่หลังนะครับมันเยอะมากเลย constant เนี่ยนะครับผมเอฟเฟกคืออะไรเอฟเฟกก็คือพวกระเบิดนี่ระเบิดก็ ระเบิดอย่างนี้เลยนะใส่ไฟก็มีไฟออกมา เป็นไฟโง่ใน Roblox นะครับผมส่วนไฮไลท์คืออะไรไฮไลท์คือแสงนะครับ ไฮไลท์คือแสง นี่ผมได้แสง หมดแล้วอันนี้คือปรับ brightness หรือตรงนี้นะ ฟึบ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 ก็ไอ spawn spawn คืออะไรก็อันนี้เลยนะครับตัว spawn ของ player เล่นเกมในวันนี้นะก็จะเสกมาได้เอฟเฟกก็มีอะไรต่างๆให้ลองมาใช้นะครับ ก็ลองไปใช้กันดู ส่วน insert object insert object คืออะไรก็คือคล้ายกับการ insert ของออกมา insert part หรืออะไรพวกเนี้ย insert object ก็ คุณอยากจะเสกอะไรมา อันนี้ก็ insert ได้เหมือนกัน insert object เหมือนกันก็ search ได้ insert ได้อะไรก็ได้เหมือนกันครับเอาออกมาใช้ครับผมตัว tool ใน Roblox นะครับเอามาใช้ ส่วนโมเดลก็ รู้กันอยู่ว่าเขาไปทำอะไรนะครับ กดคลิกเข้าไปก็อะไรวะโมเดลคืออะไรวะโมเดลตัวนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ผมข้ามไปนะ Service Service คืออะไรก็คือไอ้ Service ที่ในเกมของคุณจะไม่มีนะครับ แต่คุณสามารถเอาไปใส่ได้นะครับ ก็ไม่รู้มีเอาไว้ทำอะไรนะครับทำไมมันไม่ใส่มาเลย แต่ก็บางเกมมันก็ไม่อยากใส่เหมือนกันนะครับ ก็ voice chat service แล้วก็ service hopper service อะไรประมาณนี้นะครับผม collision group คืออะไร collision group ก็คือพวก collision เนี่ยนะครับ สมมุติว่าอยากจะให้เนี่ยสมมุติถ้าเกิดคุณปรับ collision ปกตินะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดู ฟึบฟึบปรับ collision ปกตินะครับ มันก็จะหล่นลงไปในโลกเลยนะครับ แต่ว่าคุณไม่อยากให้ player มันเดินผ่านไอ้เจ้าตัวเนี้ย แต่มันไม่อยากให้มันตกลงโลกด้วยทำไมก็นะครับ เขาก็จะใช้ตู้ collision ตัวนี้นะครับผมไอเซตให้ เดี๋ยวผมจะที่สอนที่หลังนะครับ แต่ว่ามันจะทำให้มันเซตให้ตัว part ตัวนี้ player เดินทะลุได้นะครับ แต่มันก็ไม่ตกโลกด้วยเช่นกันนะครับผมไอตัว collision ตัวนี้จะใช้งานอย่างนี้นะครับ ส่วน skip ก็คืออะไร ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็น่าจะอะไรสักอย่างเนี่ยแหละเจ้าพวกนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับผมไม่เคยใช้นะครับ ผมจะอธิบายตัวที่ผมพอเข้าใจหรือเข้าใจจริงๆนะครับ Create Accessory คืออะไร Create Accessory ไม่ใช่ตัวทำ ยู จี ซี หรืออะไรนะครับ ผมอย่าไปตกใจเจ้าตัวนี้ ตัวอวตารก็สมมติว่าคุณอยากสร้าง Accessory ในเกมเอาไปใส่ตัวละครให้มันง่าย ๆ ก็นี่ครับพอ create ไปเลย แต่ผมไม่เคยผมผมไม่รู้ทำไง ผมไม่เคยทำ accessory ในเกมนะครับ ก็ขอโทษนะครับผมส่วนบอททีดีก็อันเดียวกันเลยนะครับผม Rig Big Rig Builder คืออะไรก็คือการเสกตัวตัว rig ออกมานะครับผมเสก อาร์ หก อาร์ สิบห้า มันคืออะไร female my avatar ก็สมมติว่าผมเสกอวตารผมออกมาก็นี่ครับ แล้วก็เสกอวตารผมมาเป็นอวตารนี้แบบเป็น อาร์ หก นะครับเดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวก่อนนะทำไมตอนนี้ อาร์ หก นะครับเลยเรียกว่านี้นะครับผมต่อมาเจ้าตัว animation นะครับ คุณต้องมี rig ก่อนก็กดคลิกไปตัวนี้นะครับ กด animation plugin animation แล้วกดคลิกไปตรงนี้นะครับ create นะครับผม คุณก็จะสามารถทำ animation ได้นะครับผมแต่ผมจะมาค่อยสอนทีหลังนะว่าหลักการทำงานทำไง และทำ animation ทำยังไงนะครับโอเคต่อมา test test คืออะไรก็ก็เหมือนอันนี้เจ้าตัวนี้เลยนะครับผม แต่ว่าเป็นเวอร์ชันที่มีเยอะกว่า <laughs> เวอร์ชันที่มีมี pause ด้วยนะครับตัวไว้ stop เกมจุดชั่วคราวอะไรพวกนี้ นี่คืออะไร อันนี้คือถ้าเกิดคุณแบบทำเกมที่มันต้องใช้ player สองคน แต่คุณมีคนเดียวนะครับผมก็จะใช้เจ้าตัวนี้ได้นะครับผม มันคือตัวที่แบบว่าจะเสก player สองคนมานะครับ แล้วก็ลอง test เกมเก็บ คือคุณเล่นตัวสกอร์สองตัวพร้อมกันอะไรนะครับอ่าโอเคส่วน device device คืออะไร คือเอาไว้สำหรับ test กับทำเวลาคุณเล่นเกมแล้ว คุณอยากรู้ว่าเอ้ยถ้าเกิดเล่นในโทรศัพท์แล้วจะเป็นยังไงวะ แล้วในคอมเล่นใน iPad เล่นแท็บเล็ตเล่นใน Xbox มันจะเป็นยังไงวะ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วน Player Player ที่เข้าไปในเกมก็จะมี Region ให้เลือกอะไรประมาณนี้นะครับ เอาไว้ test ว่า เอ้ย test ระบบเซิร์ฟ Region เป็นยังไงบ้าง blah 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 มา View View คืออะไร Asset Manager ก็คือตัวในระบบ A map ของคุณเนี่ยมี Asset อะไรอยู่ในนั้นบ้างนะครับ มี Plants ไอ้พวกนี้ผมจะมีอธิบายที่หลังมี Image ผมไอ้ตัวพวกเจ้าพวกนี้มันเยอะนะครับเดี๋ยวเราจะ มาอธิบายที่หลังนะครับ ผมจะบอกคร่าวๆรวดรัดเร็วๆนะครับ ถึงแม้จะไม่รวดรัดแล้วนะครับคลิปนี้ Toolbox ก็นี่นะครับผมส่วน Object Object Browser ก็คือว่าในเจ้าตัวคำสั่งต่างๆ นี่มันสามารถใช้ฟังก์ชันอะไรได้บ้างนะครับ เจ้าไออะไรต่างๆ ใช้คำสั่งอะไรได้บ้างอะไรพวกนี้นะครับผม blah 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 command bar คืออะไร command bar คือตรงนี้นะครับ สามารถเขียนสคริปต์ลงไปแล้วทำให้เกิดอะไรไอเกิดขึ้นใน Roblox Studio คุณได้ ถ้าเกิดบางอย่างคุณ ใช้สคริปต์แล้วมันจะเร็วกว่า เพราะว่าแน่นอนว่าบางอย่างที่เวลาคนทำอะไรเยอะๆซ้ำๆแบบเยอะมาก ใช้สคริปต์ปุ๊บเดียวจบเลยนะครับ performance performance ก็คือ ก็ตามตัวครับ performance ในเกมเราประมาณนั้น <coughs> Task Scorer ก็ อันนี้ไม่แน่ใจแต่เอาไว้ดูพวก ไอ้ back ไอ้ run background นะครับผม นะครับ Script performance ก็เอาไว้ดูสคริปต์ว่าอะไรทำงานบ้าง อะไรทำงานเยอะนะครับ Find all find replace all อันนี้อันนี้น่าจะเอาไว้สลับหาไอ้พวก toolbar script อะไรพวกนี้ blah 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 ไว้หมดครับ เวลาหา อะไรไม่เจอแบบแบบมึงเยอะชิบหายหาไม่เจอจัดไม่เป็นที่อะไรพวกนี้นะ team create ก็คืออะไร ก็คือ เวลาคุณอยากจะชวนเพื่อนมาก็ นี่ครับ disable team เอ๊ะไม่ใช่ disable สิ ก็ดูว่าเพื่อนของคุณนี่เข้ามาในเกมหรือยังออฟไลน์ออนไลน์มั้งครับน่าจะดูอย่างนี้ได้หรือเปล่าไปกดในนี้ก็ได้นะ collaborate ไว้ดูเป็น owner add เพื่อนตรงนี้ได้นะครับ โอเค อันนี้ team create editor ก็ได้รู้กันนะ team chat ก็ไว้คุยกันในแชทนะครับแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใช้กันหรอกครับ ส่วน tag editor ก็เป็นตัว tag เอาไว้ จัดการแท็กต่างๆนะทำให้อยู่ในหมวดหมู่เดียวกันอะไรประมาณนี้นะครับ call stack call stack ผมไม่รู้ว่าเรียกมันไว้ทำอะไรนะ breakpoint ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน Watch ด้วยนะครับไอ้สามไอ้พวกตัวนี้ไม่ค่อยแน่ใจนะครับ Selector ก็คือดูแกน x แกน y แกน z นะครับผมสามารถเลือกก็ดูฝั่งไหนได้เลยนะครับ Wind direction ก็คือการควบคุมทิศลมต่างๆนะครับ ก็จะมี yaw speed pitch นะครับผม ส่วน full screen full screen ก็นี่ก็เต็มจอนะครับ screenshot ก็ถ่ายรูป video record ก็คืออัดวิดีโอนะครับผม ส่วนนี้คืออะไร นี่คือโชว์ grid ไอโชว์ตาราง โชว์อะไรวันนี้หามุมต่างๆ กรอบอะไรพวกนี้ blah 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 ไว้ไอ อันนี้บล็อกบาอะไรพวกนี้นะครับผม คุณสามารถปรับไอดีตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่า มันลายตาผมไม่เปิดนะครับ ยู ไอ visible คืออะไรก็สมมติว่าถ้าเกิดคุณทำเกมไปทำเกมมาแล้ว ยู ไอ แม่งเยอะรกตาชิบหายทำเกมไม่ได้นะครับผม คุณก็กดที่ ยู ไอ visible นะครับ มันก็จะปิด เจ้าตัว ไอ้เจ้าตัวที่ ยู ไอ เอาไว้นะครับผมแต่ไม่ได้ปิดในเกมจริงๆนะ Switch Window Switch Window คืออันนี้ไม่แน่ใจเท่าไหร่นะครับ Select Style ก็นะครับผมปกติแล้ว Select Style ของคุณก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะมีหลายแบบนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดู ถ้าเกิดคุณ select เอ่อ select style ก็คือการ select แต่ขอบๆพวกนี้นะครับ เพราะว่าเอ้ยไม่ใช่อย่างนี้สิ select style ผมจะเปลี่ยนเป็น outline มันก็จะมีแค่ outline ตรงนี้ออกมานะครับ ส่วนเป็น border box มันก็จะมีแค่ border box นะครับข้อเสียครับแต่ผมแนะนำให้เปิดทั้งสองอันเลยนะครับมันจะดีมาก สเต็ปอันนี้ก็ทั่วไปนะครับ เอาไว้ดูการทำงานต่างๆ ในเกมก็ดูได้นะครับ ที่คืออะไรผมเอาไว้ปิดไอ้พวกนี้ให้หมดนะครับเปิดเวลาแม่งเยอะจัดๆลกตาขี้เกียจกดก็กดเคลียร์แม่งเลยนะครับ ส่วนต่อมา plugin ก็คือตัวเสริมไอ้ plugin เสริมที่คนทำ Roblox Studio เขาทำมาให้ใช้กันนะครับผมต่างๆที่เอามาให้เลือกใช้เยอะแยะมากมาย คุณสามารถไปที่ plugin manage นะครับผมเพื่อเปิดปิดใช้งานหรือ uninstall ในตรงนี้ได้นะครับ ส่วน plugin folder ก็คือเอา plugin นอกมาใส่นะครับ เป็น plugin ถ้าเปิดโฟลเดอร์เรามาใช้นะครับ ประมาณ S S P Viewer Viewer ก็ก็บลาบลาอันนี้ก็มีเยอะแยะนะให้คุณเลือกใช้ กดบวกก็จะไปที่นี่นะครับ หน้า Toolbox ไปที่ plugin หมวดหมู่แล้วก็นี่เยอะเลยนะครับนะครับผมนะครับผมไอต่อมาไอเจ้าตัว Explorer ก็เห็นอยู่นะครับ มี Workspace Player Lighting พวกนี้เอาไว้ให้ดูนะครับ ไว้ใช้ในเกมจริงๆนะครับผมแต่ค่อยเอามาอธิบายที่หลังนะครับผมสมา Property ก็เอาไว้ตั้งค่าเจ้าตัวพวกนี้นะครับผม หรือเอาไว้ปรับแต่งให้ไอ้ตั้งค่าเจ้าตัวพวกนี้แหละครับ ให้มันมีอะไรออกมานะครับผมเรียก color เปลี่ยนสีแล้วบลาพวกนี้นะครับ โอเค ส่วน Filter Workspace ก็คือการหาเจ้าสิ่งของที่อยู่ใน Workspace นะครับผม Transparency Material อันนี้หรืออะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะส่วนคลิปต่อไปก็คุณสามารถลงคอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้นะครับ เพื่อมาให้ผมทำให้ดูนะครับ หรือคุณอยากจะดูคลิปอะไรต่อไปก็คอมเมนต์มาให้กันได้นะครับ โอเคก็นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพราะว่าจะเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปนะครับผม แล้วก็จะก็จะทำให้คลิปมีคุณภาพมากขึ้นนะครับผม ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีคนดูเยอะขึ้นตามด้วยหรือเปล่านะครับ